Good afternoon, parents and students. Welcome back. How are you today? For me, today I'm very well. นะครับ นักเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ Grammar Clever นะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ ลูกๆดูนะครับ เขาบอกว่า read after the teacher นะครับ ก็คืออ่านตามคุณครูนะครับ ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ my house นะครับ ก็คือบ้านของเรานั่นเองนะครับ Okay, everyone, repeat after me. I have a house. Okay, one more time. I have a house. I love my house. I love my house. Next. I open the door of my house. I open the door of my house. I close the windows of my house. I close the windows of my house. I look around my house. I look around my house. I live with my family. I live with my family. นะครับสำหรับตรงนี้นะครับนักเรียนดูนะครับในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ my house ก็คือบ้านของฉันนั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า I have a house นะครับ ก็คือฉันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับอ่ะนะครับบ่งบอกว่าอ่ามีแค่หนึ่งนะครับ have ก็แปลว่ามีนะครับ house ตัวนี้ก็แปลว่าบ้าน ฉันมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับ I love my house นะครับ ฉันรักบ้านของฉันนะครับ ต่อมา I open the door of my house นะครับ ฉันเปิดประตูบ้านของฉันนะครับ of แปลว่าของฉันนะครับอ่าเปิดประตูบ้านของฉัน ต่อมานะครับ I close the windows of my house นะครับ ตรงนี้ก็คือฉันปิดหน้าต่างทุกบานเลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมเอ่ย window ตรงนี้นะครับ เติม s ไปด้วยนะครับ แสดงว่า Window ตรงนี้ต้องมีหลายบานแน่นอนเลยหน้าต่างต้องมีหลายบานแน่นอนเลยนะครับ ก็คือฉันปิดหน้าต่างหลายอ่าปิดหน้าต่างทุกๆบานนะครับอ่าในบ้านของฉันนะครับ ต่อมานะครับ I look around my house นะครับ ฉันมองไปรอบๆบ้านของฉันนะครับอ่าฉันมองไปรอบๆบ้านของฉันนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ I live with my family นะครับ ก็คือฉันนะครับอาศัยอยู่กับครอบครัวของฉันนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับนักเรียนมาดูนะครับในคำศัพท์ด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนักเรียนมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นคำศัพท์นะครับ เดี๋ยวคำศัพท์ทั้งแปดคำตรงนี้นะครับ ครูจะมีใบงานให้นักเรียนนะครับ และให้นักเรียนเอาคำศัพท์ตรงนี้นะครับ ไปเติมนะครับ ในแบบฝึกหัดให้ถูกต้องนะครับลูกๆเรียนดูนะครับ house ตรงนี้แปลว่าบ้านนะครับอ่าต่อมานะครับในข้อที่ สอง family family แปลว่าครอบครัว ข้อที่ สามคำว่า have แปลว่ามีนะครับ ต่อมาข้อที่ สี่ love แปลว่ารักนะครับ ต่อมาในข้อที่ ห้า open open แปลว่าเปิดนะครับ ข้อที่ หก close แปลแปลว่าปิดนะครับ ต่อมาข้อที่ เจ็ด look แปลว่ามองดูนะครับ ต่อมาข้อที่ แปด live with แปลว่าอาศัยอยู่กับตรงนี้นะครับ ใน แปด คำตรงนี้นะครับครูจะมีแบบฝึกหัดนะครับ มาให้นักเรียนนะครับ และให้นักเรียนเอาคำศัพท์ทั้ง แปด คำตรงนี้นะครับ ไปเติมในแบบฝึกหัดนะครับ ให้ถูกต้องนะครับสำหรับนักเรียนคนใดนะครับที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ถ้านักเรียนนะครับโหลดแบบฝึกหัดมาแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถนะครับเติมลงไปได้เลยนะครับ โดยเอาคำทั้ง แปด คำตรงนี้นะครับ ไปเติมในแบบฝึกหัด ส่วนนักเรียนคนใดนะครับที่ไม่สามารถดาวน์โหลดหรือว่าปริ้นใบงานมาได้นะครับ นักเรียนก็เขียนใส่ในสมุดนะครับ หรือว่าในกระดาษรายงานนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่เรียนเติมลงไปนะครับ ในแบบฝึกหัดตรงนั้นนะครับ แล้วเรียนถ่ายรูปส่งในอัลบั้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะตรวจให้นะครับลูกๆอ่าสำหรับวันนี้ see you again next time goodbye.